อืม คาตารีนา kyrkan คาตารีนาสกูลานตรงนู้นนะคะ กำลังจะเข้าไปในเมืองนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ต่ายและลูกกำลังจะเข้าไปในเมืองนะคะ ไปละ นักท่องเที่ยวหน่อย พี่กับน้องไปละ หน้าร้อนแล้วก็จะมี รีสอร์ทนั่งข้างนอกได้ มีรีสอร์ทมีที่ดื่ม แม่ต่ายจะพาไปดู โรงเรียนเก่าแม่ต่ายไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าแม่ต่ายคิดว่าเขาปิดไปแล้วโรงเรียนนะคะพี่น้อง แม่จะพาไปดู
Mamma, det där är office. Det är så custom.
พาเด็กๆมาดูนะคะ ตอนสมัยแม่ต่ายเรียน อยู่ยิมนอเสียมค่ะพี่น้องค่ะ เรียนสายอันทางเงินอมบ้วนนะเนาะค่ะ ทางไทยอันสวยแพร่บางอย่างสินะ มาเรียนในเมืองค่ะพี่น้อง สมัยตะกี้ ก็ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดปีที่แล้ว
Ja, ja men
หืม
Det luktar gott.
อ๋อ
Tycker det luktar som
สมัยแต่ก่อนก็
Titta.
ก็จะมาเข้าโรงเรียน เขาเป็นวัยรุ่นเนาะ แม่ต่ายก็ไปส่ง น้องฝรั่ง น้องแม่ต่ายก็เป็นลูกครึ่งฝรั่งเช่นกันเนาะค่ะ ไปส่งน้องฝรั่งก่อนแล้วเจ้าของจังไปโรงเรียนเจ้าของสันเดสมัยแต่กี้นะมาที่นี่มาพาลูกๆมาดู แถวที่แม่เคยเรียนในเมือง Så då tar vi vänster.
Här.
Ja, duktigt. อันนี้ก็จะเป็นหน่วยดับเพลิง Brandstation
Är det här, mamma?
สมัยแต่ก่อนก็จะเป็นตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนแม่ต่าย
Ja, där.
สมัยแต่ก่อนนะคะ
Kan vi leka där sen?
ได้ มา นี่จะเป็นตึกนี้เลย ตึกนี้เลย ตึกคาตารีนานะคะ Gick mamma här på Katarina. เนี่ยค่ะ
Katarina.
เห็นไหมโอ้ยังเห็นป้ายอยู่เลย
Är det här du jobbar?
ยังเห็น ยังเห็นป้ายอยู่เลยค่ะ
Jobbar du här?
ยังเห็นป้ายโอ้เห็นป้ายอยู่เลย ดีใจจังเลย นู่นค่ะพี่น้อง ป้ายตรงนู้นนะคะ นู่นยังเห็นป้ายอยู่เลย นี่ Här har mamma gått skolan.
Här är växter.
ตรงนี้เป็นโรงเรียนนะคะ จะมีสามสี่ชั้น เรียนอยู่ ตึกนี้เลยค่ะ
Det är också en trampolin där.
อ๋อ
Får man leka där?
แต่ตอนนี้เขาปิด สงสัยเป็น เป็นบ้านซื้อแล้วสมัยนี้เขาก็ขายตึก
McDonalds.
ยิ่งอยู่ในเมืองค่ะพี่น้องยิ่งแพงตึกแพงค่ะ
McDonalds.
Här gick mamma skolan. Det var en skola här förr. Det var gymnasiet.
Ja, och nu är inte det.
Ja. Hej, Katarina Västra.
Tada!
Yeah.
Här är den.
Här har mamma gått. Ja. <laughs> ตอนนี้บ่มีโทรศัพท์โทรศัพท์เด้พี่น้อง ต้องไปข้างล่าง ไปขอกู้โทร <laughs> ถ้าอยากจะเอออยากใช้โทรศัพท์สมัยตะกี้ แล้วโรงเรียนแม่ตายจะติดกันกับโบสถ์นะคะ นี่ก็จะเข้าโบสถ์ประจำนะคะ นี่เป็นคาตารีนะ kyrka
Ingen bil.
ส่วนโซนโน้นก็จะเป็นโซนเอ่อโรงอาหารนะคะ นี่ อันนี้แม่ไต้เรียนตึกนี้ค่ะ ตึกนี้เลย ตึกนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ
Det
อ่ะ
här.
โรงเรียนนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะไปทานห้องอาหารอยู่ตรงนู้น ตรงที่ผู้ชายเขาเดินมานั่นนะคะ แล้วแค่แค่ ย้อนไปหลังก็จะเป็นคาตารีนา
Kan vi gå till kyrkan? Nej.
คาตารีนา kyrka นะคะ
Kan vi gå där?
นี่ค่ะ เราจะพาเด็กๆไปด้วยค่ะ วันนี้จะเข้าโบสถ์ด้วย แล้วเรามาแวะเข้าในเมือง
Let's go.
Ska vi gå in här?
Yeah. Jag, jag är inte rädd.
อ๋อ Mamma sjöng i kyrkan förut. แม่ตายมาร้องเพลงอยู่โบสถ์นะคะ
Gjorde
สมัยวัยรุ่นนะคะ ก็จะเข้าโบสถ์โรงเรียนติดกันกับโบสถ์เลยค่ะ มาลูก come
Mamma, det är någon annan som brukar dö.
มีโรงเรียนแม่ตายนะคะ Kom ลูก Kom.
Kan vi gå och sätta in här?
Ja.
Får man gå där på gräsen?
Vi går här. Det blir jättebra.
Ja.
อ๋อ
Och sen man kan också ha picknick här.
อืม
Mamma, kan man ha picknick här?
อ๋อมันขั้นข้างในวันนี้เขาจะมีเด็กเข้าโบสถ์นะคะ
Till lekplats.
โอ้ภูมิใจเห็นโรงเรียนเจ้าของ
Kan inte du hoppa längre?
แต่ป้ายยังเหลืออยู่เหมือนเดิมแต่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างเนาะกิจกรรมมันก็จะแยกแยะเป็นโรงเรียนเด็กหน่อยแล้วมั้งป่านนี้ก็ไม่รู้คือกันนะคะ
Kan du läsa?
ไปวิกลัวลูก
Mamma? Det är så många folk som dör här. Alla andra det är de blommor.
อืม
Kommer
คาตารีนา kyrkan
en bebis.
คาตารีนา skolan ตรงนู้นนะคะ
En bebis har dödat.
ตรงนี้เขาเรียกว่า Björns Trädgård นะคะ นี่ สนามนี้ Björns Trädgård
En åker skateboard.
อืม อ๋อ
Jag bara, det är lite galen. Jag bara, jag bara.